โตโตจังเด็กหญิงข้างหน้าต่าง เป็นเรื่องราวที่พูดถึงกันมากที่สุดในโลกเรื่องหนึ่ง มีการแปลกว่า10ภาษา และมีการพิมพ์เผยแพร่ออกไปหลายสิบล้านเล่ม ปัจจุบันในร้านหนังสือก็ยังขายอยู่ เรื่องเล่านี้เป็นเรื่องจริงของเด็กหญิงเล็กๆในญี่ปุ่นที่ถูกไล่ออกจากโรงเรียนอนุบาล แต่ด้วยเทคนิคการสอนเด็กประถมของครูทำให้เกิดความรัก ความฉลาด ความงดงามทางจิตใจในตัวของมนุษย์ จึงควรนำมาศึกษาและนำมาใช้ในการเลี้ยงดูลูก และเพื่อคุณครูทั้งหลาย จะได้ใช้สอนเด็กๆ ให้เป็นคนที่มีค่า เป็นคนที่มีประโยชน์ตามหลักฉันทจิต โตโตจังตอนที่ 48 โบผูกผม เมื่อรับประทานอาหารกลางวันเสร็จ โตโตจังกำลังจะกระโดดย้องแย้งย้องแย้งข้ามไปอีกมุมหนึ่งของห้องประชุม ก็ไปเจอเอาคุณครูใหญ่เข้า ความจริงไม่ใช่เพิ่งเจอเดี๋ยวนี้ เพราะเมื่อตะกี้นี้ก็รับประทานอาหารอยู่ด้วยกัน แต่บังเอิญบังเอิญคุณครูใหญ่เดินเข้ามาทางข้างหน้าเธอ จึงกลายเป็นการเจอกันอีกครั้งหนึ่ง คุณครูใหญ่เดินเข้ามาหาเธอแล้วบอกว่า ดีจังดีจัง ครูอยากจะถามอะไรหนูพอดี อะไรคะโตโตจังรู้สึกดีใจ ที่เธอมีเรื่องจะบอกคุณครูใหญ่ได้ คุณครูใหญ่มองไปที่โบของเธอแล้วถามว่า หนูได้โบนั่นมาจากไหนล่ะ โตโตจังดีใจที่สุดที่ได้ยินคำถามนี้ เธอผูกโบเส้นนี้มาตั้งแต่เมื่อวาน มันเป็นของดีที่โตโตจังไปพบเข้าด้วยตัวเอง เธอเข้าไปใกล้เพื่อให้คุณครูใหญ่เห็นชัดขึ้น และพูดอย่างภูมิใจว่า มันติดอยู่กับกระโปรงของคุณอาค่ะ หนูไปพบเข้าตอนที่คุณอากำลังเก็บเข้าตู้ ก็เลยขอมา คุณอายังบอกว่าหนูตาไว คุณครูใหญ่ฟังแล้วก็ทำท่าครุ่นคิด งั้นเหรอ โบที่โตโตจังภูมิใจมากนี้ เธอได้เห็นตอนไปเที่ยวบ้านน้องสาวของพ่อ พอดีคุณอาคนนี้เอาเสื้อออกมาตาก แล้วก็มีกระโปรงสีม่วงอยู่ด้วย เป็นกระโปรงที่ใช้สวมคลุมชุดกิโมโน เรียกว่าฮาคามะ คุณอาเคยสวมสมัยเป็นเด็กนักเรียนมัธยมปลาย เวลาที่คุณอาจะเก็บกระโปรงตัวนี้เข้าตู้ โตโตจังได้มองเห็นอย่างไรอย่างหนึ่งเข้า เอ๊ะ นั่นอะไรนะคะ คุณอาหยุดมือที่กำลังทำงาน สิ่งที่โตโตจังสังเกตก็คือโบ ซึ่งติดอยู่กับขอบด้านหลังของกระโปรงนั่นเอง คุณอาอธิบายว่า มันใช้ประดับ ด้านหลังไงล่ะจ๊ะ สมัยนั้นน่ะเป็นแฟชั่นว่า จะต้องเย็บลูกไม้ที่ถักเอง หรือโบใหญ่ๆผูกเหมือนผีเสื้อไว้ข้างหลัง ด้านหลังกระโปรงอย่างนี้นะ โตโตจังฟังไป ก็ใช้มือลูบโบไปลูบโบมาทำท่าเหมือนอยากได้มากๆ คุณอาจึงใช้กรรไกรตัดด้ายที่เย็บโบ ที่ติดกับกระโปรงออกแล้วให้โบเส้นนั้นแก่เธอ เรื่องก็มีแค่นี้ โบเส้นนั้นมันสวยมาก เป็นผ้าไหมอย่างดี ทอเป็นรูปดอกไม้ และลวดลายต่างๆอยู่ในตัว มันสวยราวกับภาพวาด เป็นโบเส้นใหญ่ เนื้อผ้าเหมือนผ้า ทาฟตา เมื่อผูกผมแล้วก็จะมีขนาดใหญ่เท่าศีรษะ พอคุณอาบอกว่า โบนี้เป็นของมาจากต่างประเทศ โตโตจังเล่าพลางขยับศีรษะไปมาทำให้เกิดการเสียงเสียดสีของผ้าดังเหมือน แพรสายคุณครูใหญ่ฟังแล้ว ทำสีหน้าลำบากใจ งั้นเองเหรอเมื่อวานนี้มิโยจังบอกครูว่า อยากได้โบอย่างของโตโตจังบ้าง ครูก็เลยไปหาตามร้านขายโบทั่ว งิยูงาโอกะ แต่ไม่มีขายเพราะเป็นของต่างประเทศนี่เอง สีหน้าของครูใหญ่เป็นสีหน้าของพ่อที่ยุ่งยากลำบากใจ เพราะถูกลูกลบเร้า โตโตจังจะว่าอะไรไหมถ้าครูจะขอร้องว่า เวลามาโรงเรียนอย่าผูกโบเส้นนี้มา เพราะมิโยจังจะงอแงกับคุณครูถ้าเห็นเขาอีก โตโตจังยืนกอดอก เธอทำท่าคิดคิดคิด ก็รีบตอบทันทีว่าได้สิคะ พรุ่งนี้น่ะหนูจะไม่ผูกมันมา งั้นเหรอขอบใจมากนะ โตโตจังรู้สึกเสียดายนิดๆแต่ก็ตัดสินใจทำตามที่พูด เพราะไม่อยากให้คุณครูใหญ่ลำบากใจ เหตุผลอย่างหนึ่งก็คือ เธอนึกภาพผู้ชายที่เป็นผู้ใหญ่แล้ว ซึ่งเธอน่ะเคารพนับถือมาก ต้องเที่ยวเดินไปหาโบตามร้าน และคิดว่านั่นเป็นภาพที่น่าสงสารจริงๆผู้คนในโรงเรียนโทโมเอะมีความเข้าใจและช่วยเหลือเกื้อกูลกันเช่นนี้ โดยไม่มีใครคำนึงถึงอายุ การกระทำเช่นนี้กลายเป็นเรื่องธรรมดาสำหรับที่นี่ไปแล้ว วันรุ่งขึ้นเมื่อโตโตจังไปโรงเรียนแล้ว แม่ก็เข้าไปทำความสะอาดห้องของเธอ และได้พบว่าโบเส้นนั้นผูกอยู่ที่คอของตุ๊กตาหมีตัวโปรดของโตโตจัง แม่รู้สึกแปลกใจที่โต๊ะโตะจังเบื่อโบที่ทำท่าว่าจะชอบมาก รวดเร็วปรานี้ และเมื่อมองดูเจ้าตุ๊กตาหมีสีเทาก็ดูเหมือนว่า มันจะรู้สึกอายๆที่แต่งตัวผิดธรรมดา เรื่องของโต๊ะโตะจังตอนนี้นะครับก็เป็นเรื่องที่ แสดงถึง คุณธรรมในจิตใจที่ค่อนข้างละเอียด นะครับละเอียด มากๆฝ่ายคุณครูโคบายาชิก็ดี ของฝ่ายโตโตจังก็ดีนะครับ ภาพทั้งหลาย ที่คิดล่วงหน้าโดยใช้ปัญญา นะครับ ของโตโตจังเนี่ยเป็นภาพซึ่ง มันจะเกิดขึ้นต่อเมื่อ เรามีความรักกันจริงๆรักคุณครูโคบายาชิเคารพคุณครูโคบายาชิ ไม่อยากให้คุณครูโคบายาชิผิดหวังไม่อยากให้คุณครูโคบายาชิลำบากไม่อยากให้คุณครูโคบายาชิ จะต้องเหนื่อยหน่ายหรือทำให้คุณครูโคบายาชิ เสียใจหรือผิดหวังหรือทำอะไรสักหลาย อันนี้เป็น เทคนิคการเรียนการสอนที่สมบูรณ์ เรียกว่าถ้ามีคะแนน100คะแนนนะครับ อันนี้ก็เป็น extra คือเหนือจาก100ขึ้นไป อาจจะเป็นถึง200ถ้าจะให้คะแนน ถ้า A บวกได้ 100% อันนี้ก็ต้องได้ M คือ mention เป็น mention ก็คือเก็บไว้เป็นตัวอย่างให้กับ คนอื่นๆดูไว้จะต้องขึ้นหิ้งนะครับ mention เอาละครับ การที่ คุณครูโคบายาชิเนี่ยสามารถใช้จิตวิทยาของมนุษย์ต่อมนุษย์ ทำให้เด็กเนี่ย ได้เป็นคนดีได้เป็นคนที่รู้จัก ใช้สามัญสำนึก คือการคิดธรรมดาธรรมดาเนี่ยแต่คิดให้ถูกต้องเนี่ย สามารถคิดให้เป็น คิดถึงใจเขาคิดถึงใจเรา คิดถึงผลกระทบ คิดว่าทำไปแล้วจะเป็นยังไงถ้าไม่ทำแล้วจะเป็นไง ความคิดเงี้ยฝึกให้เป็นบ่อยๆนะครับ แล้วเราจะคิดแบบตรงไปตรงมา และปฏิบัติตรงไปตรงมาได้ง่ายๆ สิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นสิ่งที่ สุดยอดของมนุษย์แล้วก็ถ้า ประเทศไหนหรือสังคมไหน ต่างคนต่างคิด เอาหัวจิตหัวใจมาไว้นะครับ สวมแทนวิญญาณซึ่งกันและกันซึ่งก็เหมือนกันทุกคนนั่นแหละ ถ้าสวมกันได้ เข้าใจกันได้เนี่ยแล้วปฏิบัติกันอย่างเงี้ย สังคมนั้นๆจะเป็นสังคมที่น่าอยู่ที่สุดในโลกเลยนะครับ ก็ดูซิว่า การที่จะฝึกเด็กเนี่ยให้เป็นคน คิดถึงน้ำอกน้ำใจจิตใจของคนอื่นเนี่ย มันจะต้องมีเทคนิคในการทำอย่างนั้นนะครับ แล้วก็ต้องละเอียดอ่อนมากๆไม่ว่าจะเป็นการ ใช้คำพูดก็ดีการทำท่าทางหรือการปฏิบัติ เพื่อที่จะเจาะเข้าไป ถึงจิตถึงใจ มองเข้าไปทะลุเข้าไปถึงในสมอง ของคนคนนั้นให้ได้นะครับแล้วรู้จักเข้าใจอันนี้ก็ถือว่าการเรียนการสอน นะครับของ โรงเรียนเทโมเอะเนี่ย มันไม่ใช่สักแต่ว่าสอนแล้วหมดเวลาแล้วกลับบ้าน ก็ทุกคนจะเห็นนะครับว่า เวลาซึ่งโรงเรียนเทโมเอะ กำหนดไว้ ในตารางเรียนเนี่ย จะทิ้งเวลาไว้ก่อนที่โรงเรียนเลิก อาจจะเป็นเวลาสัก1 ชั่วโมงครับ เพื่อที่ได้ให้เด็กทุกคนเนี่ย ได้ใช้ธรรมชาติความเป็นมนุษย์ ของเด็กได้อย่างเต็มที่ คนใดอยากจะทำอะไรก็ได้ไปทำอันนั้น อยากไปวิ่งเล่นก็ไปวิ่งอยากไปปีนต้นไม้ไปปีน อยากไปร้องเพลงไปร้องอยากจะทดลองวิทยาศาสตร์ไปทำ อยากจะเล่นดินสกปรกไปเล่นนะครับเดี๋ยวก็เอามาล้างไม่เป็นไรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเสื้อผ้าเก่าๆใส่มาได้เลยนะครับ เป็นสิ่งที่ถูกต้องเพราะว่าได้เล่นอย่างเต็มที่ไม่ต้องหวงเสื้อผ้านะครับ ใครอยากจะอ่านหนังสือใครอยากจะเล่นของเล่น ก็สมัยนี้เนี่ยก็จะมีอีกอย่างนึงนะครับมีห้องสมุดเขาเรียกว่าห้องสมุดของเล่น ก็เป็นการ เอาของเล่นที่ตัวเองเบื่อแล้วเนี่ยแล้วยังดีอยู่เนี่ยเอามาเข้าห้องสมุด เด็กบางคนแค่อยากจะเล่น แล้วพอเบื่อแล้วมาเล่นรู้แล้ว ก็ไม่เอาละก็เอามาให้ห้องสมุดคนใหม่เขาก็ได้ยืมไปเล่น แต่ก็จะต้องรักษาให้ดีไม่เสียไม่แตกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยห้องสมุดอย่างนี้ก็ต้องมี คุณครูประจำห้องสมุด ที่เป็นนักซ่อมของเล่นอาจจะมีปืนกาวมี ที่ซ่อมพลาสติกซึ่งมันแตกซ่อมให้มันติดกันได้หรือว่าไขน็อตเข้าไป หรือ ถึงแม้มันเสียแล้วก็เอาไม้มาต่อให้มันเล่นได้ให้มันเข็นได้ ให้มันบินได้ให้มัน ทำงานได้อันนี้ก็คือ ของเล่นเนี่ยเหมือนกับอาหารทางสมองของเด็ก เด็กไม่ได้เล่นอย่างเดียวนะครับเด็ก จะใช้จินตนาการทุกอย่างไปพร้อมกับของเล่น ดูสิครับของเล่นของผู้ใหญ่ก็มี ผู้ใหญ่ก็มีของเล่นไม่ว่าจะเป็นเครื่องเสียงสเตอริโอรถยนต์ หรือว่าจะเป็นอะไรที่มันเป็น ของที่เขาอยากเล่นเขาเรียก hobby นะครับ hobby คืองานอดิเรก งานอดิเรกคือสิ่งที่สำคัญ ของเล่นของสมเด็จย่าคือ เดินทางไป เก็บดอกไม้ป่าที่เป็นวัชพืชที่มันออกดอก เอามาทับเอากระดาษมาทับ แล้วพอมันแห้งแล้วก็เอามาปะบนกระดาษแล้วทำ card สกสหรือว่า บัตร ประทานแก่ คนที่ช่วยเหลือท่านหรือไปที่ เป็นของขวัญ ให้กับบุคคลสำคัญซึ่งว่าทำได้ด้วยมือเอง อันนี้ก็สำคัญนะครับ ไอ้เรื่องโบ ผูกผมที่มาจากเมืองนอกของโตโตจังเนี่ย กับ การที่คุณอายอมเสียสละโบอันสวยเนี่ยเอากรรไกรตัด เรามาให้โตโตจังโตโตจังก็มาติดผม ลูกสาวคุณครูใหญ่เกิด ประทับใจอยากได้บ้างก็ร้องจะเอางอแงทำให้คุณครูใหญ่ จะต้องวิ่งไปที่ตลาดไปหาซื้อแต่ก็หาซื้อไม่ได้เพราะว่า โบอันนี้เป็นโบพิเศษ ในญี่ปุ่นไม่มีขาย เพราะฉะนั้นก็ ท่านก็เลยขอร้องโตโตจังว่า อย่าให้ ลูกสาวเขาเห็นอย่าใส่มาอีกนะครับได้ไหมโตโตจังก็ดีนะ ดีใจก็รู้ในเหตุผลเห็นไหมครับ เด็กทุกคนเนี่ยเข้าใจถึงเหตุผลของผู้ใหญ่ทุกอย่าง เพียงแต่ว่าผู้ใหญ่ไม่เคยใช้เหตุผลกับเด็ก คิดว่าเด็ก ไม่เข้าใจเรื่องเหตุผลอันนี้ซึ่งไม่ถูกหรอก เด็กเขาจะเข้าใจนะครับสิ่งที่ ยากๆภาษาที่ยากๆเขาก็เข้าใจได้ บางที สิ่งที่ยาก เกินกว่าผู้ใหญ่จะเรียนแต่เด็กก็เรียนได้ก็มีนะครับ คลื่นบางอย่างหรือว่า อาการบางอย่างสำเนียงบางอย่างภาษาบางอย่าง ภาษาเนี่ยเป็นสิ่งที่ เหนือความคาดหมายนะครับว่าเด็กน้อยเนี่ย ทำไมถึงจะจำภาษาได้ดีแล้วก็ โดยเฉพาะสำเนียง <coughs> เขาจะจำสำเนียงได้ดีนะครับ เพราะว่าสิ่งต่างๆที่ผู้ใหญ่ทำเนี่ยมันวันๆเนี่ยมันอาจจะ มากจนเกินไปไม่มีเวลาที่จะเขาเรียกว่าตกผลึก พอที่จะจำแนกแยกแยะสิ่งนั้นให้ละเอียดได้ครับ ก็เรื่องโบผูกผมเนี่ยเป็น เรื่องที่สอน เราจริงๆว่า ถ้าเราจะมีชีวิตอยู่ในโลกนี้ครับ เราต้องมีความละเอียดอ่อน ในความคิดและจิตใจอยู่มากทีเดียวครับ คนญี่ปุ่นได้สอนกันมา โดยเฉพาะการที่ ไม่ล้อเพื่อนฝูงไม่ทำให้ เพื่อนฝูง เสียน้ำอกน้ำใจครับไม่พูด ไม่จี้จุดที่เป็นรอยแผลเป็น เช่นบางคนอาจจะ มีรอยปากที่หน้าหรือบางคน ขาเสียไปข้างหนึ่ง แล้วบางคนอาจจะเป็น ทำผิดอะไรแล้วก็ มีตำหนิอยู่ก็จะไม่จี้แผลเป็นอันนั้นนะครับ ถือว่าเป็นมารยาทในสังคม ที่เอาจิตใจ ของกันและกันนะ เอา ไปเทียบกันอยู่ตลอด
でんでんむしむしかたつむり、お前の頭はどこにある。角出せやり出せ頭出せ。でんでんむしむしかたつむり、お前の目玉はどこにある。角出せやり出せ目玉出せ。